สวัสดีครับ วันนี้ชวนคุยแล้วก็เอาตารางตัวอย่างง่ายๆสำหรับการวิ่ง สิบ K sub ห้าสิบ มาฝากกันนะครับ ก็ สิบ K sub ห้าสิบ เป้าหมาย pace มันก็อยู่ประมาณ สี่ห้าห้าถึงสี่ห้าเก้า เนาะแต่เวลาเราวิ่งในในสนามแข่ง pacer เนี่ยส่วนใหญ่ pacer เขาจะให้เราวิ่ง สี่ห้าห้า นะครับ เพราะว่ามันต้องเผื่อระยะเกินระยะขาดของสนามแต่ละสนามนะ เท่าที่เคยไปวิ่งตามมาหลายสนามแล้วก็พบว่าเขาจะให้วิ่งประมาณ สี่ห้าห้า นะฮะแต่เราสามารถซ้อม สี่ห้าห้า สี่ห้าเก้า เนี่ยประมาณนี้ได้นะครับ วันนี้เอาหลักวิธีการวิ่งเนาะวิ่ง easy ยังไง tempo ยังไง วิ่งยาวยังไง long run ยังไง แล้วก็การตัวอย่างการซ้อมมาฝากกันนะครับ โอเค เราเริ่มกันที่ easy run เนาะ easy run จะต้องวิ่งประมาณ pace ห้าสี่ห้า จนถึง หกหนึ่งห้า นะครับ easy run ก็จะเป็นการวิ่งแบบเพื่อ เก็บระยะนะเก็บระยะแล้วก็สร้าง endurance นะครับ วิ่งยาวเนี่ย long run จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก ถึง สิบสองถึงสิบหก กิโลเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ pace ประมาณ ห้าสี่ห้า จนถึง หกหนึ่งห้า นะครับ ส่วน tempo นะ tempo ก็จะใช้ประมาณ สี่ห้าศูนย์ ถึง ห้าศูนย์ศูนย์ ก็เป็น เอ่อ สิบ K pace ไปเลยนะครับ ก็ tempo เราก็จะวิ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ interval interval เนี่ยเราจะวิ่งประมาณ แปดร้อยคูณหกรอบหรือ แปด รอบนะครับ แต่ละรอบก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สามศูนย์เนาะ pace สี่สามศูนย์นะฮะ แล้วก็พักระหว่างรอบก็ เก้าสิบ วินะครับ ส่วนซ้อม pace แข่งเนี่ย เวลา pace แข่งจะมีบางช่วงที่ต้องใช้ สิบ K pace เพื่อซ้อมประมาณ สาม โล ห้า โล ก็จะอยู่ที่ สี่ห้าศูนย์ ถึง สี่ห้าเก้า นะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัว easy run ถ้าเราวิ่ง easy run ด้วย pace ห้าสี่ห้า จนถึง หกหนึ่งห้า แล้วยังไม่ได้อยู่ในโซนสอง แสดงว่า อ่า target ของ สิบ K ต่ำกว่า ห้าสิบ นาที อาจจะยังไม่ใช่เป้าหมายของเรา แล้วก็เพิ่ม pace หรือไปที่เป้าหมาย ห้าสิบห้า นาทีก่อน แต่สมมติใครที่อยู่ที่ ห้าสิบสอง นาที หรือ ห้าสิบสาม นาที หรือ ห้าสิบเอ็ด นาที แล้วอยากกดมาที่ต่ำกว่า ห้าสิบ นาที เราก็สามารถซ้อมด้วย pace ประมาณนี้ได้นะฮะ ทีนี้ตัวอย่างการซ้อม สี่ สัปดาห์นะครับ ผมเอา สี่ สัปดาห์ง่ายๆมามาฝากกันนะฮะ อันนี้เอาตารางจากประมวลจากหลายๆ แหล่งมาแล้วก็มารวบรวมเนาะแล้วก็ มาเล่าให้ฟังกันอย่างง่ายๆเนาะ ผมเริ่มที่สัปดาห์แรกนะทั้งหมดจะมี สี่ สัปดาห์เนาะ สัปดาห์แรกเนี่ย เริ่มที่จันทร์เนาะจันทร์เราจะวิ่งประมาณ easy run หก กิโลนะครับด้วย pace หก นะ pace หก วันอังคารเราจะวิ่ง interval นะฮะ แปดร้อย เมตรนะด้วย pace สี่สามศูนย์นะครับ หก รอบนะครับ วันพุธจะเป็น easy นะวิ่งเบาๆ หรือจะเป็น cross training ว่ายน้ำปั่นจักรยานก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครรู้สึกแบบหนักหรือพักไม่พอก็ให้เป็นวันพักก็ยังได้นะครับ วันพฤหัสจะเป็น tempo นะครับ tempo run ประมาณ ห้า เค จะใช้ pace สี่ห้าห้า นะครับ วันศุกร์จะเป็น easy run นะฮะ easy run จะประมาณ หกถึงแปด กิโล เก็บ base endurance นะฮะ วันเสาร์ long run เก็บระยะที่ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ pace ห้าสี่ห้า นะฮะ pace ห้าสี่ห้า ถ้าเรารู้สึกโอเคกับ ห้าสี่ห้า เนี่ยก็ก็ก็โอเค แต่ถ้าถ้ายังรู้สึกตึงหน่อยก็อาจจะเป็น หก ก็ได้นะ แต่อย่าไม่ควรจะเร็วกว่านั้นนะ long run ก็ประมาณ ห้าสี่ห้า ก็พอนะครับ หรือ ห้าสี่ศูนย์ วันอาทิตย์ก็เป็นพักหรือไม่ก็เป็น cross training นะครับ ในระหว่างสัปดาห์ก็จะเป็นอาจจะแทรกด้วย weight training สอง วันนะฮะวันหนึ่งเล่น upper บวก core body วันอีกวันหนึ่งเล่น lower บวก core body ไปก็ได้นะครับ อาจจะแทรกในวัน วันเบานะฮะเช่นวันพุธหรือวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ สัปดาห์ที่ สอง สัปดาห์ที่สามนะครับรวบไปเลยนะ สัปดาห์ที่ สอง และสัปดาห์ที่ สาม เป็นการเพิ่มระยะแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นเนาะ เราจะเพิ่ม long run นะฮะจาก เดิมเนี่ย ที่เป็น สิบสอง กิโลเนาะเราจะเพิ่มเป็น สิบสี่ กิโลในสัปดาห์ที่ สอง แล้วก็เป็น สิบหก กิโลในสัปดาห์ที่ สาม นะครับ ส่วน interval นะจากเดิมนี่จะเป็น แปดร้อย ในสัปดาห์แรกเนาะแปดร้อยหก เซตเนาะสัปดาห์ที่ สอง สัปดาห์ที่ สาม ก็จะเป็น พันนะคอร์ดพันสี่รอบนะฮะในสัปดาห์ที่ สอง แล้วก็เพิ่มเป็น ห้ารอบนะห้าเซตในสัปดาห์ที่ สาม พันเมตรเนี่ยจะวิ่งด้วย pace สี่สี่ศูนย์นะก็จะเป็น pace ที่เร็วกว่า สิบ เค pace หน่อยหนึ่งนะเพราะเราวิ่ง สี่ห้าห้า ประมาณนั้นนะฮะโอเค สัปดาห์ที่ สองสัปดาห์ที่ สามไปเป็นการเพิ่มความเข้มข้นเนาะสัปดาห์ที่ สี่ ก็จะเป็นการลด load นะฮะก็จะลดลงมานะฮะวัน easy ก็จะประมาณนั้น แต่วันพวก speed work เราก็จะลดลงมา เช่น tempo สาม เค ด้วย pace แข่ง สี่ห้าห้า นะฮะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการพักมากขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อสดนะเคล็ดลับสำคัญสำหรับการฝึกนะฮะก็ผมคิดว่าความต่อเนื่องสม่ำเสมอ สำคัญนะฮะ แล้วก็ การเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่จะใช้ด้วย pace สี่ห้าห้า หรือ pace ต่ำกว่า ห้า เนี่ย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสำคัญนะฮะ quad hamstring ก้นนะสะโพกนะ core body เรียกว่าทั้งหมดไหล่สวิงนู่นนี่นะเรียกว่าทั้งหมดนะก็ควรจะทำสัปดาห์ละสองครั้ง นะครับแล้วก็โภชนาการให้ถึงนอนให้พอแล้วก็น้ำให้พอนะครับแล้วก็วันแข่งจริงผมแนะนำว่าควรจะวิ่งตามลูกโป่งนะมันช่วยเราได้มากแล้วก็ดู step เท้าของ pacer วิ่งตาม step เท้าของเขาก็ได้ นะฮะแล้วก็เขาจะคอยบอก คอย cheer up เรานะเพราะว่าการวิ่งตามโป่งเนี่ยมันทำให้เราวิ่งจบได้โดยที่โดยที่ดึง performance ของเราออกมานะเพราะบางทีวิ่งคนเดียวแล้วมัน pace ตกแล้วมันแบบท้อเพราะฉะนั้นการวิ่งตามลูกโป่งเนี่ย ผมคิดว่า จำเป็นอย่างยิ่งและแนะนำว่าควรจะทำตั้งแต่ จุดสตาร์ทเลยนะฮะก็คือไปแนบติดกับเขาเลยแล้วก็ ต่อเนื่องเลยเพราะบางทีแล้ว ถ้าเราออกตัวช้านะฮะแล้วเราเร่งไม่ทันเนี่ยเราจะหลุดนะผมคิดว่าตามเขานะฮะตามเขาแต่ เคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือ พยายามตาม พยายามตามโดย โดยฟังเสียงร่างกายเช่น pacer บางคน pacer ส่วนใหญ่ละเวลาขึ้นสะพานเนี่ยเขาจะ pace เท่าเดิม ลงสะพานเขาจะก็จะ pace เท่าเดิมแต่บางทีเรามือใหม่เราขึ้นสะพานเรา pace เราคุมไม่อยู่เพราะขึ้นสะพานมันสูงมันชันใช่ไหม โอเคเราอาจจะปล่อยให้ตัวเอง ขยับ ลด pace ลงมาได้เพิ่ม pace ลงมาได้ช้าลงได้นะแต่ว่าค่อยเอาไปไปเอาคืนตอน ลงสะพานแต่ทางที่ดีที่สุดเราควรจะ เก็บเราควรจะรักษา pace นั้นไว้ให้นิ่งเสถียรเหมือนที่ pacer ทำมันจะได้แนบต่อกันไปเรื่อยๆนะซึ่งเราจะซ้อม pace แบบลึกๆด้วยการ interval นี่แหละ ซึ่งมันจะมาใช้ในการวิ่งขึ้นสะพานนี่แหละนะ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ นะฮะก็ซ้อมตามนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะว่าว่าเราน่าจะทำได้ถ้าทำไม่ได้ครั้งนี้ก็ครั้งต่อไปก็น่าจะได้เพราะว่าร่างกายมันก็ adaptation ปรับตัวนะฮะอาจจะใช้การซ้อมสักเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ว่าเรา ทำได้ใกล้หรือห่างจาก target ที่เราวางไว้มากน้อยแค่ไหนก็จริงๆแล้วก็ควรจะ test จริงๆควรจะ test ด้วย สาม เค ก่อนว่า สาม เค เราประมาณไหนอย่างที่เคยบอกไว้ ในในคลิปอื่นว่า สาม เค แล้วถ้าเราได้ pace สี่ สี่ ห้าอย่างเงี้ย ก็แปลว่าเราก็น่าจะวิ่งวิ่งด้วย pace สี่ ห้า ห้าได้ใน สิบ เค อันนี้ก็เป็นไอเดียเนาะหรือถ้าเรายังวิ่ง ห้า เค ยี่สิบห้า นาที ยังตึงๆยังเหนื่อยๆก็แปลว่า สิบ เค เราอาจจะวิ่ง ห้าสิบ นาทีหรือ sub ห้าสิบ นาทียังไม่ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง วิ่ง ห้า เค ให้ดีก่อนหรือวิ่ง สาม เค ให้ดีก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นไปเป็นตัว test เป็นตัวเช็คว่าเราจะวิ่งได้ไม่ได้นะ ก็เป็นไอเดียเอามาฝากกันนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือฟังเสียงร่างกายนะคือการได้ พี บี มันสำคัญแต่การที่เราวิ่งแล้วไม่เจ็บสำคัญกว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็สุขภาพดีก็สำคัญที่สุดอันดับแรกอยู่แล้วนะเพราะอย่าลืมว่าเรามาวิ่งเพราะอะไรนะครับ พี บี คือผลพลอยได้ พี บี คือความสนุกนะฮะสุขภาพดีต่างหากที่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ